สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเปียกดอนแก้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ กล้าพันไม้ ที่ผมไปซื้อมาจากตลาดคำเที่ยง แล้วจะเอาไปลงที่สวน ที่อำเภอพร้าวนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมด 2 อย่าง ก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้นนี้เป็นต้น มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานี ต้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ใบใหญ่ สมบูรณ์นะครับ ใบใหญ่ สมบูรณ์มากใบใหญ่ นี่คือมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานี แล้วอีกต้นหนึ่งที่ผมซื้อมาก็คือเป็นพยุงไทย พยุงไทยก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ พยุงไทยจะหน้าตาอย่างนี้ครับ ผมหาซื้อที่ตลาดคำเที่ยงนะครับ อันนี้เป็นพยุงไทย ก็ซื้อมาทั้งหมด ประมาณ 100 ก้านะครับ เพื่อที่จะไปลง แล้วก็ก้าต่อไป ต้นกล้านี้ เป็นต้นจามจุรีหรือว่าต้นกำปูนะครับ อันนี้ผมเพาะเองนะครับ ก็ ต้นสูงประมาณ 1 เมตร อันนี้ก็จะไปลงเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใด ที่มีความสนใจจะปลูกป่าก็หาไม้เศรษฐกิจ พวกพยุง ยางนา ตะเคียน ไม้ฉำฉา พวกนี้ครับไปลองศึกษาดูใน YouTube นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ มีโอกาสหน้าก็จะนำเสนอหรือพาเพื่อนๆได้ดูได้ชมต่อไปขอบคุณครับ